สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันอังคารที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 รัฐบาลนครปักกิ่งเมืองหลวงของประเทศจีนประกาศว่ากรุงปักกิ่งจะแจกเงินดิจิทัลที่พัฒนาโดยธนาคารจีน รวมมูลค่า 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อเป็นการทดลองระบบการใช้เงินดิจิทัล โดยผู้ที่ได้รับเงินจะสามารถนำไปใช้จ่ายในร้านค้าออฟไลน์ หรือแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอย่าง JD.com ได้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ ซึ่งการทดลองนี้นับเป็นครั้งที่ 3 หลังจากที่เมืองเซินเจิ้นและเมืองซูโจวได้ทำการทดลองในลักษณะเดียวกันนี้ไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ โดยเงินดิจิทัลที่พัฒนาโดยธนาคารจีนนั้นมีความแตกต่างกับเงินดิจิทัลอย่างบิตคอยน์เนื่องจากเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่อยู่ภายใต้การควบคุมของผู้มีอำนาจเพียงหนึ่งเดียวคือธนาคารจีนนั่นเองค่ะ สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐที่ล้วนปิดบวกในทุกดัชนี จากการที่นักลงทุนคาดว่ารัฐบาลสหรัฐจะสามารถออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในไม่ช้า เนื่องจากจะหนุนให้เศรษฐกิจฟื้นตัวเร็วขึ้น โดยนางเจเน็ต เยเลน รัฐมนตรีคลังสหรัฐได้มีมุมมองเชิงบวกว่า จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าว จะส่งผลให้การจ้างงานในสหรัฐกลับมาขยายตัวได้อย่างเต็มศักยภาพภายในปี 2565 นอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากการฉีดวัคซีนที่มากขึ้นในสหรัฐ โดยล่าสุดประชาชนชาวสหรัฐได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า 32 ล้านโดสค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป 0.76% ดัชนี S&P 500 ปิดบวกไป 0.74% และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป 0.95% ขณะที่ข้อมูลหุ้นรายตัวอย่าง Tesla ที่ทางบริษัทมีการเปิดเผยข้อมูลว่าได้ทำการเข้าซื้อบิตคอยน์มูลค่า 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้มีความยืดหยุ่นในการกระจายการลงทุน และเพื่อให้เงินสดของบริษัทสามารถสร้างผลตอบแทนสูงสุด ซึ่งปัจจัยดังกล่าวก็ส่งผลให้ราคาบิตคอยน์พุ่งทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทะลุ 44,000 ดอลลาร์สหรัฐในคืนที่ผ่านมาค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปที่ทุกดัชนีล้วนปิดในแดนบวก จากความเชื่อมั่นที่มากขึ้นต่อตลาดหุ้นทั่วโลก หลังตลาดหุ้นสหรัฐและดัชนีหุ้นโลกแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์จากความหวังเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ โดยดัชนีสต็อก 600 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.3% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.47% ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.023% และดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอนปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.53% ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ดัชนีส่วนใหญ่ปิดตัวในแดนบวก จากความคืบหน้าในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ และมุมมองเชิงบวกต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.21% โดยดัชนีแตะระดับสูงสุดในรอบ 30 ปี ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวลดลง 0.94% จากการปรับตัวลงของหุ้นฮุนไดมอเตอร์และเกียร์ซึ่งเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ในเกาหลี หลังมีข่าวว่าบริษัทไม่ได้มีการเจรจากับบริษัท Apple Inc. เกี่ยวกับความร่วมมือในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ สำหรับดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีน ปรับตัวขึ้น 1.03% จากปัจจัยบวกที่จีนไม่พบผู้ติดเชื้อใหม่รายวันในประเทศเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 2 เดือน บ่งชี้ว่าทางการจีนมีความสามารถในการควบคุมการแพร่ระบาดระลอกใหม่ได้สำเร็จค่ะ สำหรับดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.11% ค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ที่ปรับตัวขึ้นสอดคล้องกับทิศทางของตลาดหุ้นต่างประเทศ โดยปรับตัวขึ้น 1.32% โดยมีปัจจัยหนุนในประเทศคือจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่รายวันที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.17% ขานรับความคืบหน้าในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวเพิ่มขึ้น 2% ปิดเหนือระดับ 60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 1 ปี จากความคืบหน้าของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐ และการปรับลดกำลังการผลิตของ OPEC และ OPEC Plus ค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ เราคาดว่าการปรับตัวขึ้นของสินทรัพย์เสี่ยงจะยังคงมีอย่างต่อเนื่อง จากแรงหนุนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและธนาคารกลางในประเทศหลักๆ ยังคงนโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลาย ไปจนกว่าจะมั่นใจได้ว่าเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวอย่างเต็มที่ ขณะที่ความผันผวนของตลาดเริ่มลดลง สะท้อนผ่านดัชนีความผันผวนที่ปรับตัวลดลง โดยเรายังคงแนะนำการลงทุนในหุ้นกลุ่มเติบโตทั่วโลกอย่างกองทุน 1UGG และฝั่งเอเชียอย่างกองทุน M China ที่ลงทุนในจีน หรือกองทุน MA Tech ที่จะเน้นลงทุนในหุ้นหมวดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในเอเชีย อาทิจีน เกาหลีใต้ และไต้หวัน เพื่อเป็น Core Portfolio และสำหรับ Tactical Theme นั้น เราแนะนำกองทุน TMB ESG Inno ที่เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่ม Global Innovation และกองทุน VNEQ สำหรับการลงทุนในเวียดนาม ซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ยังต้องติดตามคือ 1. แนวโน้มของเศรษฐกิจและการกระจายของวัคซีน 2. การซื้อขายของหุ้นกลุ่มเติบโต ที่ซื้อขายกันในระดับ forward PE ที่สูง และ 3. การทำ short squeeze ในหุ้นบางกลุ่มที่อาจกลับมาสร้างความผันผวนให้ตลาดการเงิน และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ